มื้อนี้มาตามแม่เพชร ฝันแรกเพิ่นฝันว่าภูมิเจ้าที่มาบอก งวดนี้โค้งสุดท้าย เพิ่นก็ฝันว่าภูมิเจ้าที่ผู้เก่ามาบอกอีกแล้ว สะเดิดขึ้นรอสิแจ้งเพิ่นว่า ซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อละว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า บนเด้อบอกฮอดบนพร้อมเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดลองไปติดตามแม่เพชรได้เลยค่ะ
ไปอั่น
จ้า
สวัสดี
หวัดดี
สวัสดีค่ะ
ครับแม่เพชรครับ
จ้าหวัดดีจ้า
วันนี้ก็มา
ย่างไปออกจากหมู่ไป ไปเห็นกระท่อมหลังหนึ่งคือนวด กาน้ำร้อนแท้ว่าติ
เออกินกาแฟเลย
<laughs> กินลักกินกาแฟกันน่าสั่นในใจว่า ไปกินอย่างดีพุ่นล่ะเนาะ
เออ กินกินอิ่มแล้ว
ไม่กินอีแล้วไปซ่องมึงบนเห็นกบหมูกูจูอยู่ในหม้อกาน้ำร้อนนะเฮ้ยคิดแล้วคิดจากหัวว่าเศร้าอยู่คิดพ่อก็ยังหัว
เก้า
เออ
ขวนข่อยอยู่
เก้าหนึ่งก็คือได้เนาะ
กบตัวใหญ่ด้วยแม่สำนีบ่
โอ้ยกบพี่ละเนาะผ้าทองเด้บ่ผ้าทองเหรอเด้
อืม เด้ ปลาทองแล้วคั่วแล้ว
ผ้าออกแมน หมูกูจูอยู่เนาะเอา กบยังก็ไปอยู่หม้อน้ำร้อนเด้แต่ว่า
กบก็เก้า
มันมันผ่าครึ่งนี่ คือคือเลขหนึ่งนี่เด้
เออปลาทองปลาทอง
แมน
เก้าหนึ่ง
อืม
ผ่าเด้เขาเขาออกเขาแหงนกันว่ามันผ่าเลยเด้
แม่ก็เลยอั่น เห็นก็เลยไปชิมขาตัวเองด้วยแม่นบ่
หยิบกินน่ะหยิบหยิบกินหน่อยหนึ่ง
นี่ ง่ายหนึ่งเนาะไปคัดตัวเองเนาะ
แนวแนวใบของบ่เคยกินเนาะบ่กินเลยเด้บ่กินมาโดนแล้วเด้
อืมโอ้ชีวิตจริงว่ากินบ่แม่
บ่ไม่กิน
อืม
ไม่กินเลย ยังคิดสิหากอยู่กินเหรอ
ชื่อ
ในในฝันน่ะ
เออ หางอยากชิม
แต่ว่า มันมันเห็นแล้วมันมันตัวใหญ่เนาะ
กาบ่ค่อยออกอันนั้นไปซ้ำเนาะมันอันนี้ก็บ่ค่อยออก มันเป็นจั่งใดสิใส่กันนั่นอยู่ อืม
กบมันก็น้ำเก่าอยู่ในว่าละก็ได้เนาะ
อืม เออกากับเก่าเนาะเขาตีกันยังไงแม่งวันนั้น
แต่ว่าเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าเก้ามือเป็นห้าว่าเราไปจับเนาะ
โอ้ เออเนาะ
เก้าหนึ่งก็ได้เด้เนาะใช่บ่
เก้าหนึ่งก็ได้
แม่น
กบมันผ่าครึ่งเป็นคือเลขหนึ่งนี่ไหม
ถ้ามันอยู่ในน้ำติ
อืม
แม่น
เก้าหนึ่ง
ในน้ำร้อนน่ะ
นั่นน่ะเห็นบ่
อ่า
เก้าหนึ่งก็ได้
น้ำก็เป็นหนึ่งก็ได้
อืมกบก็เป็นเก้า แต่ว่าทายตามทายนี่คนให้เก้าหนึ่งก็มีหลายคนอยู่เดะ
คือมัน คือ คือมันเดี๋ยวก็จะว่าฟังคือมันเพิ่นย้อนมาบอกเลข
อืม
บอกเป็นตัวเมื่อคืนนี่
เอาฝันไหมแต่แม่
เอาฝันเมื่อคืน
ฝันเป็น
แม่
นี่แหม
โตเด้
ก็ไปซ้อนเด้อ
เจ้าของฝันเจ้าเว้าเจ้าเว้าฟังก็ยังว่าฝันเมื่อคืนนี้
วันนี้ฝันเป็นโตบ่บ่ได้ตี
ข้อยสะเดิดขึ้นฟ้า คือบอกเป็นตัวคักแท้น่ะคือมันเพิ่นย้อนมาบอกผู้ผู้ผู้ไปกินน้ำร้อนนำนี่บอก
ครับ
เป็นในอัน อันนั้นคือกระท่อมเนี่ยเป็นเป็นฝาเจ็บฝาไร้ขุบไหมสมัยเก่าฮ้อนน่ะเพิ่นเพิ่นแอมไว้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวหาคนบ่มี แต่ว่าเห็นกาน้ำร้อนตั้งอยู่หน้าห้อง ลักกินกาแฟกันหน้าแต่ได้เจ้าของมักเนาะ
อันนั้นฝันก่อนแล้วแม่เนาะ
<laughs> แม่น
เขาตีเก้าศูนย์เก้า
เออ
เก้าห้าเก้าเลยเนาะ
แม่นเก้าเจ็ดเก้าเจ้าเขียน
เก้าเจ็ดเก้า
ว่าแม่นห้าเจ็ดเก้าเจ้าก็ตี
เอาห้าเจ็ดเก้าแล้วแม่เนาะ
แม่นเพราะว่าเฮามือเป็นน้ำหางบ่เออ
อืมมันทางหาเนาะ วันนี้ฝันไปเขามาบอกตัวเลยเหรอแม่
แล้ว อ๋อ
ฝันไปเขาวางเลย
ไว้ก็จังว่าไปว่าคือจังไปไปหยังคือจังว่าไปเล่นไปหยังนำหมู่นี่ล่ะหมู่หลายหลาย บัดสะเดิดขึ้น ซื้อเอาเด้อเลขพะนะว่าว่า
อืมก็
ว่าซื้อเอาเด้อเลขพะนะ ฝันนี่
อืม
ตัวเดียวซื้อบนเด้อล่ะ
ซื้อบนพร้อม
หนึ่งเก้าตัวเดียวโกโลเลย
ตัวเดียวกันจ้ะ
อื
ตัว
โอ้ย
ม
เดียวเลยเอาอีหลีดิว่ามันเรียงงั้นนี่ว่ามัน
อืมคือฝันคือกันจัง
อืม
ตอแหลดิจริงเลยดิ
ครับโอ้ยเสียแล้วแม่
แต่จะจริงหรือไม่จริงก็
มันสิรอมันสิตัวบ่ตัวเดียวนึง
แมน
แต่ว่าเขาบอกตัวเดียว
ฝันเนาะ
แมน
หนึ่งเก้าเนาะ
บอกบอกบนซ้ำมาแล้วซื้อเอาเด้อบนมานะ
อืม
เขาบอกบน
แม่น
ก็บนไป
ไปยิ่งได้บ่
อืม
เป็นผีไปยิ่งเด้เป็น
เป็นผีไม่ยิ่งเอา
ผีไปยิ่งเด้
เด้
นั่งนั่งคือคือเฮานั่งสิล่ะ นั่งนั่งอยู่จังทางสิล่ะ นั่งเฮาเลยเหลียวเบิ่งในฝันน่ะเห็นฮอดโตเลาพุ่นเด้ เป็นแม่หญิงวัยวัยกลางคนนี่ล่ะ
อืม แม่ว่าเป็นคนหรือเป็นผี
มันเฒ่าแล้ว ผี
ผีเห็นบ่
ผีแต่ว่ามาบอกเฮาจะๆเลย ซื้อเอาเด้อเลข ตัวเดียวหนึ่งเก้าบนบนบนอย่างเดียวเพิ่นว่า
บนพร้อมเลย
บอกซ้ำนี้อีหลีมันก็บอกเมื่อคืนนี่
อื ม
ฝันกันเนาะ
อื้อ
บนเนาะเฮาก็กันหนึ่งเก้านำเนาะเก้าหนึ่งนำนะครับ
อืม หนึ่งหกเด้อาจจะเป็นเด้
เออแม่นแม่นลืมแม่ตัวแม่
แม่น ตีหัวกลับอยู่เด้
หนึ่งหกนำนะ
โอ้ยดีดอกฟังซื้ออยู่
นั่นล่ะ เออ
ลืมเลยเลยว่ะ อันใดกันนั่นนั่น
อืม
หนึ่งหกนำหามันกลับหัว
อืม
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 เอาเห็นนั่งเดี๋ยวขึ้นมานอนเอ้ากูฝันบ่วะในใจเนาะ
แต่ว่า มันก็คล้ายๆเขาฝันแรกได้ไหม
อืมมันมัน
ฝันแรกกับกบเนาะกบ
ฝันแรก
แม่น
ตัวกบตัวหนึ่งเนาะ
กบอยู่ในน้ำเนาะอยู่ในน้ำ
เออ
น้ำก็หนึ่งอะไรเด้
เมื่อเพิ่นตัวนั้นเพิ่นย้อนมาบอกใหม่มาย้ำเพิ่นได้คิดว่าเนาะ
เออเพิ่นมาย้ำบ่ แม่น ฝันอันเดียวกันเนี่ย
แม่นมันมันก็ทำนองเดียวกันเนาะ
แต่ว่าห้องบ่ได้ตีเก้าหนึ่งซื้อเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นกบมันก็น้ำเก่ากบตัวหนึ่งไหม
อืม
บัดนี้ผ่าท้องมันก็เป็นคือหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ผ่ากลาง ครึ่งหนึ่งอยู่ไหมเอาไหมจับออกมายังเห็นเลยห้อยห้อยขีด
เออ เห็นคือเลขหนึ่งนี่ติในกบ
อืม
แม่นผ่าท้องน่ะ
นั่นเห็น
อืม
ก็ว่าค่อยว่าเอ้า ค่อยว่าจังเบ้เก้าหนึ่งบ่
เก้า
เพิ่นบอกหนึ่งเก้าขึ้นคือบนเด้อนะ
อืม
เว้าเว้าแล้วก็หายตัวไปเลยแหม
เจ้
แม่นยิ่งคน
ในฝันนี่แม่เห็นเพิ่นนั่งเล่นบ่
แม่นเห็นอยู่
อืม
จะเป็นผีด้วยเนาะ
เห็นในภาพ
เฮาบ่ตีตัวอื่นเนาะเฮาตีแต่ตัวนี้เนาะ
เว้ยตีเอาตัวเพิ่นบอก
ซ้ำนี่แหละมันจังบ่
เอาตัวเดียวเพิ่นบอกเนี่ยเนาะมันบ่หลายเนาะ
มันจังบ่หลายตัว
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เอา
มันก็มันข้อยเลยข้อยเลยมาคิดว่ากับกาหน่วยหนึ่งต้ม
หกหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
กาก็เก้าเด้
เออ เออ
กบก็เก้าเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
เออ แต่ว่ามันมันเกี่ยวกับตัวเก่าอยู่นะเนาะความฝันน่ะมันก็ใกล้เคียงกันอยู่เด้
ครับ อืม เอา
พิจารณาเอาเนาะ
จะน่าเนาะ
โอเค
เอาคือล่าสุดนี่แม่เพชรฝัน
ฝัน
ว่าแม่มียิ่งเป็นผีเนาะมานั่งอยู่
แม่น แม่น
อยู่ไสล่ะแม่
นั่งนั่งอยู่เอ้ยนั่งเห็นเพิ่นเพิ่นลอยมาเด้เพิ่นบ่
ร้อยมาบ่ที่แรง
แม่นเป็นนั่งอยู่ทางซี้ล่ะนั่งอยู่ทางซี้ล่ะเห็นไม่เหลียว เดี๋ยวขึ้นไปเห็นเพิ่นนั่ง
โอ้เพิ่นนั่งอยู่เทิงฟ้า
บอกแล้วบ่เห็นอยู่ลางๆคือคืออยู่จั่งในบ้านเราจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
บ่ได้อยู่เทิงฟ้าเดะเห็นคือจั่งเพิ่นลอยมามานั่งคือจั่งซี้ล่ะ มาเห็นเมื่อคืนมาเฮ็ดให้เห็นมันจ้ะ
ครับบอกหนึ่งเก้าตัวเดียวบน
บอก สิบเก้า
อืม
สิบเก้า
บอกฮอดว่าบนพร้อมจ้ะ
อือซื้อบนเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
บอกคักเนาะ
อืม
เว้าเว้าซ้ำนี่
เข้ากลับกันนะแม่เนาะเก้าหนึ่งกับหนึ่งหกเนาะ
แล้วจะจริงหรือไม่จริงก็พิจารณาเอาเนาะ
เออหกห้ามัน
เดี๋ยวหน้าเอาเด้อ
อ่า
แม่นบ่
นะครับ
ฝันคักปานนั้นตัวเนาะ
อืม
เออ
บอกคัก
คันคันเพิ่นเอามาตั๋วเอาเนาะ
ครับผมเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เนาะแม่เนาะ
บ่มีไผรู้แหล้วเนาะ
โอ้
ลองเบิ่งตั่ว
มันมันฝันเห็นเนาะ
ครับผม
เห็นจ๋าๆเนาะ
อืม
ก็บ่ได้ว่าแดงจึ่งครึ่งดอกเลามาเว้าให้เห็นมาบอกนะ
เออ
โอ้ยเพิ่นเว้า
มันเว้า
ครับ
แม่หญิงสิสิ ก็สิว่าเฒ่าส่ำเจ้าของก็บ่แม่นอ่อน
อ๋อ
อืม
กว่าอยู่เลานั่งอยู่ท่า
แม่บ้านเลขที่ใดบ้านเลขที่แม่เพชร
บ้านเลขที่แปดหก
แปดหกเนาะ
อืม
แม่เพชรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เกิดความพญาลีอันหกสิบแปด ห้าร้อยติ
ที่จริงก็เกิดเก้าเก้าเดะ
ติเอา
อืม
เก้าเก้า
แต่พอเพิ่นหอบไปบอกห้าคน
อืม
ก็เลยเพิ่นเลยลงห้าร้อย
เพิ่นไปแจ้งมันเกิดผิดเด้
ดีโอ้นี่
พู้นแหมย่างไปย่างตลาดนี่
ดีเขาลงของเพิ่น ฟันแรก
อืม
อืมหมอฟันแรกนี่แม่บอกเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าเก้า เขาก็เลยตัดเป็นเก้าเก้าศูนย์เก้าแล้วก็
ว่ากบมันตายเนาะ
เก้าห้าเออเนาะเขาตีประมาณนี้แหละ อืม แต่ว่า ฝันใหม่ล่าสุดนี่ตีง่ายครับ
ฝันใหม่ฝันเป็นโตเนาะ
เออบ่ได้ตีเลย
บอกเลยเนาะ บอกเราเลยเนาะ
ฝันเป็นโตบ่ได้ตียากอะ
ครับ แต่ว่าก็ ไอ้ฝันนี่มันลอยมากเลยติแม่
บ่ได้ลอยเดะเพิ่นนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะเพิ่นมามาอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่ท่าแต่ว่านั่งบ่มีหม้องนั่งเดะ
นั่ง เออ ครับ
นั่งอยู่จั่งคล้ายๆว่าคือเพิ่นนั่งอยู่คือเรานี่แต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่เทิงบ่มีหม้องนั่งเดะ
อืม
นั่งอยู่คือคล้ายว่า คือลอยมานี่ล่ะมานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ นั่งอยู่ท่าจั่งซี้ล่ะเป็นท่านั่ง นี่ตั้งอยู่ในห้องเห็นเหลียวขึ้นไปสิเห็นเพิ่นนั่งอยู่แต่ว่าบ่มีเก้าอี้บ่มีหยังนั่งแบบลอยๆเลยนะ
ครับผม
ลอยมานี่ถือว่าลอยก็ได้เนาะแม่นบ่
ครับ
บ่มีเก้าอี้แม่นบ่ล่ะ
อ๋อก็ลอยทั้งฟ้าเลยไป
แม่น มันเหลียวขึ้นเห็นอยู่ดาดเรานอนอยู่จั่งซี้เราเหลียวขึ้นเห็นเพิ่นนั่งอยู่
อืม โอ้
อ่า
รับในฝันมันมาแม่เนี่ย
แม่น
อืมเครื่องเครื่องรับเครื่องตื่นวะ
เอาจั่ง ไม่หลับนอนหลับสนิทเลยล่ะ
รับสนิทเนาะ
หูเมียหกทุ่มแหมหกทุ่มครึ่งแหม
ครับผม
หกคน
ลุกขึ้นมาแหม
อืม
มันมันเกี่ยวกับเลขตัวเก่าอยู่เดะเราฝัน
ครับก็เกี่ยวกับกายอยู่เขาอาจจะตีว่าแตกหรือมาย้ำให้ก็ได้
แม่น แม่นกาก็เก่าอยู่แหม
อืม
หกเก้า
กบอยู่ในน้ำเนาะ
เก้าหนึ่งเก้าก็ได้เดะ
อืมเพราะว่ามันอยู่ในน้ำเนาะกบเนาะ
นั่น แม่นบ่มันมันท้องมันกรีดเดะ
โอ้กรีดคือเลขหนึ่งเลย
ท้องมันขีดขีดคือเลขหนึ่งของมัน
แม่น กรีดท้องเลยเดะ
อ่า
ข้อยว่า
ก็บอกปานนั้นตั่ว
เออข้อยว่าเพิ่นมาย้ำตัวนี้ซั้นเดะข้อยว่าเราเพิ่นเพิ่นบ่ให้ชัดมื้อนั้นบ่ล่ะ
ครับ อืม
เพิ่นสิมาบอกใหม่จั่งซี้นะ
ครับ
บ่เห็นผีเดะมื้อนี้เห็นแต่กระท่อม <laughs> ลักกินของเพิ่นเนาะ
อืม ถ้ากินเลย
<laughs> ลักกินกาแฟเพิ่น
เออเรียกว่าฟัน ได้เป็นตัวเลยเนาะวันนี้เนาะเอากะ
แม่น
สรุปเด้อนะครับแม่เพชรนะครับฝันล่าสุดนี่ฝันเห็น
จ้ะ พิจารณาเอานะคะ
มียิ่งนะอายุเท่าไปแม่เท่าไป
ไปไวบ่บ่ทันได้น่ะประมาณห้าสิบกว่านี่
เห็นมียิ่งเนาะลอยทั้งฟ้า
อ่า
อาจจะเป็นผีเป็นว่าประมาณอายุห้าสิบกว่า ก็เลยบอกว่าเลขสิบเก้าตัวเดียวเลขบน
อ่า อ่า
นะครับแม่เพชรก็ว่า
ซื้อเอาโลดบน
กันน้ำแน่สิบหกน้ำแน่
อ่า
นะครับก็กลับพร้อมเก้าหนึ่งเนาะ
อ่า
ก็เป็นฝันเลขตัวเดียวห้างเดียวของแม่เพชรหนึ่งวันนี้เด้อนะครับหลังจากฝันว่าได้กินกบอยู่ในกลางห้อนนั่นล่ะ เนาะ
ค่ะ
เฮ้ซิมกลางห้อนอย่างนี้เด้อข้างในเป็นกบตัวบักใหญ่ แต่ว่าต้มสุกแล้วได้ซิมพร้อมเนาะแต่เพิ่นก็จะมาฝันนี่ล่ะ
แม่ อ่า อ่า
มาฝันล่าสุดคือฝันว่าผี
มาฝันย้ำอีก
ว่ามียิ่งลอยมากนี่ล่ะนะครับ
เพิ่น เพิ่นมาย้ำให้ซั่นนี่ว่า
อืมเป็นเลขหนึ่งเก้าตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
เนาะ อาจคิดไปได้เนาะ
ครับเอาให้โชคให้มานนำมาเพจเด้อนะครับเลขตัวเดียวหางเดียวอ่าขอไปสะพานบุญให้คุณแม่เด้อนะครับ
ค่ะ จ้า อ่า
อายุนี่ล่ะ บ้านอยู่ซ่องบ่ได้ไปใส่เนาะแม่เนาะตามศาสตร์ได้แม่
อ่า ตั้งแต่นี้
ตามศาสตร์
อืมตามศาสตร์พ่อได้ไปขายเนาะขายชุมชนแน่
พุ่นละ
ใส่แน่นี่ล่ะ
ช่วงงานล่ะมันได้ขาย
ครับผม
งานบวชงานหยัง
ครับผมขอบคุณแม่ละครับสวัสดีครับ อืมอันนี้